สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้เกาเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารตามรอยซีรีส์ It's okay to not be okay นะคะ เป็นเมนูโปรดของนางเอกในเรื่อง หรือว่าคุณโกมุนยองนั่นเองนะคะ นั่นก็คือไข่นกกระทาต้มซีอิ๊วค่ะ หรือว่าชื่อภาษาเกาหลีนะคะ เรียกว่า Mechurial Jangjorim ค่ะ เมนูนี้นะคะเป็น side dish ของเกาหลีที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ใครอยากรู้ว่าทำยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ใครดูไม่ทันไปดูที่ description box ข้างล่างได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะมาต้มไข่นกกระทากันก่อนเลยนะคะ วันนี้ใช้ไข่นกกระทาทั้งหมด สี่สิบ ใบค่ะ อ่าใส่น้ำให้พอท่วมไข่นกกระทานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เขาบอกว่าใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือจะช่วยให้ปอกเปลือกไข่ได้ง่ายขึ้นค่ะ ต้มไข่นกกระทานานประมาณสักสิบถึงสิบสองนาทีประมาณนี้นะคะ ให้สุก เสร็จแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ นำไข่นกกระทาที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาใส่ในหม้อเมื่อสักครู่นี้ที่เราใช้ต้มนั่นเอง คราวนี้เราจะมาทำน้ำซีอิ๊วกันนะคะ ใส่น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ตามด้วยกันจังนะคะ หรือว่าซอสถั่วเหลืองเกาหลีประมาณครึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วอันนี้ใช้เป็น corn syrup นะคะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลทรายแทนได้นะคะ แล้วก็พริกไทยดำตามชอบเลยค่ะ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่สาหร่ายเคลแห้งที่เอาไปล้างน้ำนะคะ สักเล็กน้อย แต่ใครไม่มีสาหร่ายเคลไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ เมื่อเดือดแล้วเราก็ใส่ต้นหอมหั่นเป็นท่อนใหญ่ๆลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดต้นหอมให้จมเล็กน้อย แล้วก็ตั้งไฟนะคะ หรี่ไฟเป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็ต้มจนน้ำซีอิ๊วเนี่ยดูงวดนะคะ งวดลงกว่าเดิมนะคะ ต้มประมาณสัก แปดถึงสิบ นาทีประมาณนี้ค่ะ ให้ให้มันงวดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไป แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก่อนจะเสิร์ฟก็โรยงาขาวคั่วสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ รสชาติจะออกค่อนข้างเค็มนะคะ ทานเปล่าๆไม่น่าจะได้ ส่วนใหญ่คนเกาหลีเขาจะทานกับข้าวเป็น side dish ที่ทานกับข้าวสวยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ทำในเมนูต่อๆไปกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย